locations. we are get back in time together in the World War II! จังหวัดกาญจนบุรีเหล่กา,ากาชาตจังหวัดกาญจนบุรีสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีกองค์หารราลัยพิกากาญจนบุรีโอตทและเอซีท จารึกสงนเส้นารุิสัทธานกนักราเรกเกียรปัจฉพีนัานีสันติภาพสัมพันธ์ หลานสายแสงแห่งดวงจันทราของข่าทั้งหลายดังผงฟ่องจดจำภาพแผงร้อยอันนี้จะเกิดขึ้นและสัะพานวนระแห่งนี้งได้เป็นอย่างนี้สะพานที่โูกสานขึ้นมาจากหยดน้ำตา ชีวิตของผองข้าทุกคนมั่คือผลงานที่ต้องแลกมาด้วยความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหสจนยากที่จะพันพานาออกมาได้สงครามมันคือโกเกิดแห่งหายนะ บอกก็เ็กความสูญเสียคงไม่มีผู้ใดที่อาจพัฒนาให้ปรากฏขึ้นเพราะสงครามเปรียบเสมือนธงฟาที่ร้องรบคำรามและมักจะสะเทือนมาถึงแดนดินอยู่เสมอ พวกเจ้าจะรู้หรือไม่ว่าสะพานขาแม่น้ำแแห่งนี้คือเป็นจุดเริ่มตน้นของสายสัมพันธ์อันแนบแป่นหรือจุดที่กออ้อนเลือความรักความส่ามคัคคีพองรุ่งผูคนช้าชันทั้งลายมาเถิดจนตามขามาขาจะพาพวกเจ้าทุกคน 欢迎光临。